พุ่งขึ้นเหมือนเดิม อันนี้มันอยู่ที่แกน ถ้าพี่พุ่งตรงแกนแบบเนี้ย แน่นอนครับ มันก็ต้องเป็นอะไรครับ ตำแหน่งเนี้ย 0 0 1 ถูกต้องครับ นี่คือ point ที่ 2 แกนมันเป็น 0 แต่มันจะมี point ที่ เริ่มลดลงก็คือตรงนี้นะครับ น้องดูนะครับ สมมติพี่ ในลูกบาศก์เมื่อไหร่เนี่ย มันจะนับเป็นเลขหนึ่งเลย เพราะฉะนั้น เวลาพุ่งออกมาข้างหน้านะครับ ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี่ยมันก็เหมือนอันบนถูกปะอันนี้ต้องเป็นอะไรครับตำแหน่งนี้ x เป็นอะไรครับ x เป็น ขอรหัสเลยได้ไหม เป็น 1 0 0 ถูกต้องครับ ตำแหน่งนี้เป็น 1 0 0ไม่ใส่ลูกน้ำใด ๆ ทั้งนั้น ย้ำคุณครูมอเราไม่ให้ใส่ลูกน้ำไม่ใส่ใด ๆ ทั้งนั้นนะครับโอเคนะ ต่อไป ทีนี้น้องดูครับ พี่บอกว่าถ้าน้องเนี่ย พุ่งออกมาที่ขอบลูกบาศก์ถ้าน้องพุ่งออกมาตรงเนี้ยจะเป็น1ทีนี้ พี่ถามว่าถ้าน้องพุ่งออกมาแค่นี้ล่ะ ถ้าน้องพุ่งออกมาแค่ตำแหน่งนี้ x จะเป็นเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่ง โอเค ถ้าน้องพุ่งออกมาครึ่งหนึ่งจะเป็น1ส่วน2โอเคไหมทุกคน ถ้าน้องพุ่งออกมาครึ่งหนึ่งจะเป็น1ส่วน20.5 ก็ได้ แต่ปกติเขาจะไม่ใส่ทศนิยมนะคะเป็นแล้ว1ส่วน2จริงไม่นิยมไม่นิยมไม่นิยมด้วยนะครับ นิดนึง ตำแหน่งตรงนี้คือ1ส่วน2โอเคปะ โอเค ต่อไป พี่พุ่งไปทางขวาสมมติ พี่พุ่งไปทางขวา พี่พุ่งไปทางขวานะครับ พี่พุ่งไปทางขวานะครับ พี่พุ่งไปทางขวาแบบนี้ ถ้าพี่พุ่งไปตำแหน่งขอบ พี่จะได้พิกัดอะไรครับ 0 1 0 ถูกไหม ทีนี้ถ้าพี่ไม่ไปหมด ถ้าพี่อยู่แค่ครึ่งหนึ่ง อันนี้เขาให้ครึ่งหนึ่งอยู่ตรง สมมติ เขาจะเขียนเลขมาบอกนะครับ น้องไม่ต้องห่วงเขาจะเขียนเลขมาบอก สมมติว่าพี่พุ่งออกมาแล้วพี่หยุดแค่ตรงนี้ รหัสของพี่จะต้องเป็นอะไร ถ้าพี่พุ่งไม่หมด ถ้าพี่ออกไม่หมด ถ้าอย่างเงี้ยพี่ต้องเป็นอะไร ถ้าอยู่ตรงเนี้ยมัน0 1 0ถ้าพี่ออกมาแค่เนี้ยพี่ต้องเป็นอะไร โอเค น้องตูนถูกต้อง น้องอัดถูกต้อง น้องป๊อปถูกต้อง อ่ะโอเค เน็ตได้ไหมลูกภูมิได้ไหมลูกฝ้ายได้ไหมลูกพิมพ์ได้ไหมลูกเมคได้ไหมลูก อ่ะ แป้ได้ไหมลูกอ่ะ ก็คือ ใช่ครับ0 1ส่วน2แล้วก็0เพราะมันครึ่งหนึ่งโอเคทีนี้เอาใหม่นะครับ ถ้าพี่ พุ่งขึ้นเหมือนเดิม อันนี้มันอยู่ที่แกนถ้าพี่พุ่งตรงแกนแบบนี้ แน่นอนครับมันก็ต้องเป็นอะไรครับ ตำแหน่งเนี้ย0 0 1ถูกต้องครับนี่คือ point ที่2แกนมันเป็น0แต่มันจะมี point ที่ เริ่มลดลงก็คือตรงนี้นะครับน้องดูนะครับ สมมติพี่เอาใหม่แล้ว พี่บอกว่าพี่คิดพิกัดใหม่ บอกพี่คิดตรงนี้ น้องจะเห็นว่าอย่างอันเนี้ยมันไม่ได้แบบออกมาจากแกนแล้วน้องจะต้อง วางตำแหน่งแล้วลากไปตัด ถ้าอย่างอันเนี้ยตำแหน่งนี้มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมน้อง มันไปตัด x ที่เท่าไหร่พอดี มันไปตัด x ที่เท่าไหร่พอดีครับที่1โอเคปะแล้วมันไปตัด y ที่เท่าไหร่พอดี ที่2แต่น้องจะเห็นว่ามันไม่ได้ขึ้นเอ้ยไปตัด y ที่1น้องจะเห็นว่ามันไม่ได้ขึ้นด้านบนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย x เป็นอะไรครับ x จะเป็น1เห็นไหม y จะเป็น1และ z เป็น0ดีมากครับถูกต้องครับทีนี้ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาตัดตรงนี้ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับน้องดูนะครับ น้องจะเห็นว่าถ้าน้องลากลงไปมันไปตัด x ที่1มันไปตัด z ที่1น้องเห็นไหมอันนี้ต้องเป็นอะไรครับลูกมา อันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้ครับ น้องป้ายถูกต้องน้องตูนถูกต้องน้องเบสถูกต้องก็คือมันตัด x ที่1มันตัด z ที่1ก็จะเป็น0เอ้ยก็จะเป็น1 0 1โอเคปะ อ่ะทีนี้ครับพอมาดูตัวนี้ครับ คราวนี้น้องก็จะเห็นว่ามีชนแกนใช่ไหม อันนี้ต้องเป็นอะไรชัวร์เลยเนี่ย ดูมันตัด z ที่1ตัด y ที่1เพราะฉะนั้นเป็นอะไรครับ ถูกต้องครับ0 1 1คราวนี้ครับถ้ามันเนี่ยอยู่แบบแง่งตรงนี้เลยครับน้อง เห็นไหมกระเถิบมาตรงนี้ ใช่ครับ มันตัดทุกตรงครับ น้องลากลงมานะครับลากไปทางนี้ตัดลากไปทางนี้ตัดตัดหมดถูกไหมฮะ มันอยู่ข้างหน้าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็น1 1 1แต่ว่า1 1 1อันเนี้ยน้องต้องเอา ลูกน้ำออกนะครับครูไม่ให้ใช้ ครูไม่ให้ใช้นะครับอันนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ยังไม่ใช่เวกเตอร์ยังไม่ใช่จุดยังไม่ใช่อะไรทั้งนั้นมันเป็นแค่ตำแหน่ง โอเคปะมันยังไม่ใช่เวกเตอร์ยังไม่ใช่ระนาบยังไม่ใช่อะไรเลยมันเป็นแค่ตำแหน่งของลูกนะครับอ่ะเอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้เคลียร์ไหมตรงนี้เคลียร์ไหม น้องก็จะเห็นว่าเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันกลางทุกอันมันก็จะเป็น1ส่วน2 1ส่วน2 1ส่วน2นะครับอ่ะตรงนี้เคลียร์ไหมครับน้องแมนน้องจัสมินน้องกิฟต์เคลียร์ไหมครับน้องมดน้องแพรวน้องจิ๊บน้องดินน้องบอมเคลียร์ไหมน้องตูนน้องป้อนเคลียร์ไหมครับน้องพลอยน้องแตมลูกหมูเคลียร์ไหมครับน้องโบเคลียร์ไหมเคลียร์ให้กดบวกเคลียร์ให้กดบวกนะครับน้องแป้งเคลียร์ไหมครับน้องมอสเคลียร์ไหมครับ พี่จะไปช้าๆนะครับ อ่ะน้องควรจะเก็บเรื่องนี้นะครับออกเป็น10ประมาณ10มีรูปมาแล้วก็ถามพิกัดมีรูปมาแล้วก็ถามพิกัดมีรูปมาแล้วก็ถามพิกัด นะครับ อ่ะทีนี้ต่อนะครับ คราวนี้เราจะเริ่มมาลงเวกเตอร์ละเปิดหน้า21ครับ พี่ จะบอกว่ามันเป็นข้อสอบ choice พี่จะบอกน้องว่าน้องอ่ะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องคิดเยอะอ่ะคือไม่ต้องทำให้มันถูกหลักอะไรของเขามากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นข้อสอบ choice ทีเนี้ย พี่ไม่แน่ใจ ว่า งวดเนี้ยเขาอาจพี่ใช้คำว่าอาจจะนะ อาจจะจับเวลาต่อหนึ่งข้ออาจจะ แต่ว่างวด